วันนี้นะคะปลื้มพาทัวร์อีกแล้วนะคะปลื้มนะคะจะพาไปดูพี่ๆนะคะที่อยู่ด้านหลังนะคะที่เขาแต่งรถกันแหมทำทรงสวยนะคะ อยู่ที่ระยองอีซูซุเซลส์นะคะ สาขาปลวกแดงค่ะ วันนี้นะคะทีมช่างนะคะจากร้านนะคะ เอส อาร์ เค เขามาแต่งแม็กให้ลูกค้านะคะถึงที่เลย วันนี้นะคะทีมช่างหนุนค่ะ แล้วก็ทีมงานนะคะมาแต่งให้เราถึงที่ถึงโชว์รูมเลย พี่ช่างหนุนนะคะ ก็อัธยาศัยดีนะคะ ให้คำปรึกษาเราทุกอย่างนะคะ เราจะดูนะคะว่าเขาจะแต่งอะไรบ้าง แล้วก็เสร็จสรรพแล้วนะคะ ก็จะถ่ายรูปให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ ทีมงานของพี่เขานะคะ นี่แต่ละคนก็ให้คำปรึกษาเราดีมากเลยนะคะ ดูสักพักก่อนนะ คันนี้นะคะลูกค้านะคะ โหลดนะคะหน้าหนึ่งหลังสามนะคะ เราก็จะมีการแก้แหนบแก้เพลาด้วยนะคะ เป็นงานแก้เพลายันนะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างล่ะคะ สวยไหม ถ้าลูกค้านะคะ ท่านไหนสนใจแบบไหนนะคะ ก็โทรเข้ามาหาปลื้มได้เลยนะคะ ระยองอีซูซุเซลส์ค่ะ สาขาปลวกแดง